นะ
ค่ะ
เรามาติดคำสั่ง
ค่ะ
ยึดคณะกรรมการธุรกรรมในการยึดทรัพย์สินนะครับเนื่องจากมีหลักฐานปรากฏ
ค่ะ
ว่ามี
ค่ะ
การถือกรรมสิทธิ์รวมกับคุณประจวบด้วย
ค่ะ
นะครับ ของกลุ่มผู้บริหารที่ทุจริตเงินจากสหกรณ์ออมทรัพย์รถไฟ
ค่ะ
นะครับ ประเด็นตอนนี้ถ้าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ไปคัดค้านเอานะครับกระบวนการทางกฎหมาย
ค่ะ ค่ะจริง
ครับผมแต่ขั้นตอนตอนนี้มันเป็นไปตามที่คณะกรรมการธุรกรรมมีคำสั่งให้ยึด
ๆค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าเราแค่เราเราก็พอใจแล้วค่ะที่แบบทางคณะกรรมการทั้งหมดเห็นด้วยว่าจริงๆคือแบบมีมีแบบมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะมีความยุติธรรมให้กับเราเนาะว่าเราอ่ะไม่ได้ทำจริงๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยอมรับฟังความคิดเห็นของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงเราอ่ะมีความทุกข์มาตั้งแต่ปีหกสิบนะคะซึ่งเราแบบไม่รู้ว่าทางออกมันคืออะไรแล้วมันจะจบยังไงนะคะจริงๆวันเนี้ยมันก็เหมือนเป็นการตัดสินแล้วว่าเรารู้ว่าหนทางที่มันจะจบอ่ะมันเป็นยังไงถึงแม้ว่าบางส่วนที่เรา จะไม่ได้คืนเนี่ยเราเตรียมใจไว้ส่วนหนึ่งละเพราะว่ายังไงเราก็รู้ว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดไปแล้วเนาะมันก็เหมือนเราซื้อความทุกข์ค่ะเป็นประสบการณ์ของเราเนี่ยค่ะ
ครับครับ
ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่แบบว่าช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับขอบคุณขอบคุณ ครับครับครับ
ที่เรื่องมันเริ่มยังไงครับ
อ๋อจริงๆเราเรากู้เขามากับทางสหกรณ์ออมทรัพย์นะคะแต่ว่าก็มีสัญญากู้อย่างถูกต้องนะคะแต่ว่ามันเราไม่รู้ว่าเขามีการทุจริตยังไงในสหกรณ์เนี้ยค่ะแล้วก็พอหลังจากนั้นน่ะ เราก็เพิ่งมารู้ข่าวตอนประมาณปลายปีหกสิบนะคะ เราก็เลยเข้าไปติดต่อทางสหกรณ์ว่า มันเป็นยังไงเราถึงแบบได้ข่าวนี้มาอะไรเงี้ยค่ะพอตรวจสอบไปตรวจสอบมาคือเงินที่เราส่งไปเนี่ย จริงๆ ถ้าพูดตามจริงอ่ะเราคือผู้เสียหาย เพราะว่าหนึ่งเงินที่เราส่งไปเราไม่ได้ลดเลยแล้วเราก็ยังเป็นหนี้เท่าเดิมโดยที่ทรัพย์สินของเราถูกไปเป็นของเขาอีกครึ่งหนึ่งด้วยซ้ำเนี่ยค่ะเราก็เลยแบบอยากพิสูจน์ว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราต้องเสียทั้งทรัพย์เสียทั้งเงินแล้วเราต้องมาเสีย เราต้องมาโดนข้อหาด้วยจริงๆอะเราพร้อมที่จะพิสูจน์ค่ะว่าจริงแล้วเราไม่ได้ทำเลยแต่ว่า
ตอนนั้นเราเรากู้มามากน้อยแค่ไหนอะคะ
เรากู้เท่าตามสัญญาของสหกรณ์นั่นเลยค่ะในในหลักฐานเนาะเพียงแต่ว่าเราส่งไปประมาณเกือบสิบปีละแต่ยอดเงินนะเราก็ยังมีหนี้อยู่เท่าเดิมอะค่ะ
พี่ส่งไปเดือนเท่าไหร่คะ
เดือนละแสนหกค่ะ
แล้วเงินกู้ทั้งหมดเท่าไหร่คะพี่
ยี่สิบสามล้านบาทอะค่ะ
แล้วทางสหกรณ์เขาไม่มีการแบบมา
ไม่เคยให้ใบเรามาเลยเราเคยทวงถามไปแม้แต่ลูกสมาชิกทุกคนก็ไม่ได้ค่ะคือจากนี้ถามจากจากเพื่อนสมาชิกด้วยกันเนาะ
ถามมาเลย
เขาก็ไม่ไม่ให้รายละเอียดเรื่องของใบเสร็จเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเคยทวงถามไปแล้ว
พี่คือกู้มาซื้อหอพักนี้เหรอคะหรือว่าไงหรือว่า
ใช่ค่ะเราซื้อมากู้
แล้วเราจ่ายเดือนแสนหกจ่ายให้ใครครับ
จ่ายให้กับสหกรณ์นะคะ
แต่เงินไม่เข้าสหกรณ์
มีเข้าค่ะบางส่วนเนาะแต่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงสัญญาในช่วงที่ปีห้าแปดอะค่ะ